ไอ้ความเป็นไปหรือความเป็นมาของชาวมนุษย์เราทั้งหลายซึ่งเกิดอยู่ร่วมกัน มันเป็นกลุ่มก้อน อันหนึ่งหนึ่ง เมื่อมันเป็นกลุ่มก้อนอันหนึ่งหนึ่งแล้วต่อมามันก็มากขึ้นมันก็มากขึ้น มันขยายตามส่วนบุคคลขยายกว้างออกไป และการบริหารการงานของเราจะแคบอยู่อย่างเดิมมันไม่ได้มันจะต้องขยายออกไปเรื่อยๆเป็นต้นต้องช่วยกัน ถ้าผู้ที่ สมัครเป็น ผู้ อาสาในหมู่บ้านทั้งหลายนี้ก็มีหมายความว่า เรา จะต้องมีธรรมะตั้งอยู่ในใจของเราเช่น มีพรหมวิหารหรือเป็นวิหารธรรม มีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขา เป็นพื้นฐานตั้งอยู่ บนรากฐานของความรู้สึกของเราทุกคน นี่คือธรรมะ คือให้มีความเมตตากรุณาปราณีทุกคนหน้าเสมอไป ทั้งที่ว่าเรา ซึ่งจะเห็นว่าไม่ใช่ญาติเราพี่น้องๆเราไม่ใช่ ไอ้ความเป็นมาของ ชาติทั้งหลายนั้นก็เป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นลูกเป็นหลานกันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นคนอื่น ถึงแม้ว่าจะไปอยู่คนละบ้าน ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็จริง แต่ว่ามันก็เหมือนเมล็ดข้าวเมล็ดนี้ ซึ่งมันเกิดขึ้นในรวงอันหนึ่งในต้นอันหนึ่งในกออันหนึ่ง ของข้าวนั่นเอง นี่มันมากขึ้นมากมันก็กระจายกันออกไป เมล็ดหนึ่งก็มีต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็มีหลายรวงมีหลายเมล็ด มันก็ต่างกันไปแปรกันไปก็เป็นต้นข้าวคนละต้นละต้นแต่มันก็เป็นคนละต้น มันก็เป็นต้นข้าวต้นเดียวนั่นเอง ซึ่งมันขยายแผ่พืชออกจากในกออันเดียวกันในต้นอันเดียวกันฉันนั้น พวกเรานี้ก็เหมือนกันฉันนั้น เดิมทีก็เกิดเป็นพ่อเดียวแม่เดียวกัน นั่นเอง ถ้ามันขยายไปขยายไปต่างคนก็ต่างไป แต่พอมันไม่แน่นอน สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นใครชอบที่ไหนก็ไปที่นั่น เลยเป็นเหตุให้คนเราทั้งหลายกระจายกันไปทั่วทิศานุทิศ เมื่อกระจายห่างๆกันไปลืมตัวกันใช่ เป็นต้นเห็นหน้าคนหนึ่งก็ว่าไม่ใช่ญาติของเราแล้ว เห็นหน้าคนหนึ่งบ้านหนึ่งก็ไม่ใช่บ้านของเราแล้วอย่างนี้เป็นต้น ไอ้ความเป็นจริงนั้นมันก็เป็นญาติเกิดมันก็เป็นญาติแก่ มันก็เป็นญาติเจ็บมันก็เป็นญาติตายทั้งนั้น ดังนั้นพระบรมครูเราท่านจึงให้มีธรรมะ เอาจิตใจ เข้าสู่ธรรมะเอาธรรมะตั้งอยู่บนรากฐานของพื้นจิตใจของเราทั้งหลาย คือให้ช่วยกัน ให้ช่วยกันทุกๆคน ใครมันเป็นทุกข์อะไรที่เราพอช่วยได้เราก็ช่วย เป็นต้นอย่างนี้ให้นึกอย่างนี้คิดอย่างนี้ทุกคน ที่เราอยู่ร่วมกันในพื้นปฐพีนี้ก็คือพ่อของเราแม่ของเราญาติของเรา ลูกหลานของเราด้วยกันทั้งนั้น แต่เมื่อกระจัดกระจายไปหลายปีหลายเดือนเป็นต้นก็หลงกันเกิดเป็นคนคนอื่น ลบกันตีกันแทงกันวุ่นวายกันสารพัดอย่าง ตามภาษาสัตว์ที่มันหลงนั่นเอง ไอ้ความเป็นจริงนั่นมันก็เป็นคนคนเดียวกันเป็นคนกอเดียวกันไม่ใช่อื่นไกล เป็นต้น ทีนี้เมื่อมีความเห็นเช่นนั้นความเข้าใจผิดเป็นเหตุมันก็เกิดรบราฆ่าฟันกัน หลงไป หลงฆ่ากันหลงแย่งกันหลงรบกัน ฉะนั้นไม่มีเรื่องอะไรมันเพราะความหลงตรงนั้น ความเป็นจริงมันก็ญาติพี่น้องกันทุกๆคนนี้ฉะนั้น โดยส่วนมากก็ผู้ปกครองประเทศชาติก็อยากให้แต่ประเทศชาติราบรื่นเป็นไป เช่นผู้ เป็นประธานในเมืองไทย เช่นในหลวงราชินีเป็นต้น ก็มีความต้องการอยากจะให้พวกกุลบุตรกุลธิดาทั้งหลาย รู้จักกันโดยสัญชาติว่ามันเป็นญาติกันหรือเป็นคนคนเดียวกันเป็นต้น ฉะนั้นจึงกำชับทั้งหลายทั้งปวงนี้ให้ขยาย บทบาทอะไรต่างๆที่จะให้ความสะดวกแก่บ้านเรา เช่นว่ากลุ่ม ผู้ที่อาสาชาวบ้านทั้งหลายนี่ต่างถิ่นก็ต่างอยู่ต่างจากอำเภอกัน หยิบเอาอำเภอนั่นบ้างอำเภอนี้บ้างมารวมกันศึกษา ใครยังไม่รู้อันใดก็ศึกษาอันนั้นให้เข้าใจ เพื่อจะไปสนองบุญคุณของพ่อแม่พี่น้องเราทั้งหลายให้ประกันอยู่เย็นเป็นสุข นี่เป็นต้น ดังนั้น ผู้ที่เราเข้าไปอาสาชาวบ้านทั้งหลายนั้นก็เป็นผู้มีธรรมะ ธรรมะคือความเมตตา เข้าไปในบ้านนี้มองเห็นคนแก่ๆก็เลยนี่แม่เรานะ ผู้ชายแก่ๆเงินนี่พอๆเรานะ เป็นต้นอายุสูงก็อันนี้พี่เรานะ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้น้องเราลูกเราหลานเราทั้งนั้น ให้ทำความเห็นอย่างนี้ทุกคนและพยายาม การช่วยความตกทุกข์และยากเป็นต้นก็ให้สม่ำเสมอกัน เมตตาคือความรัก เมตตาคือความรักมันมีสองอย่าง อย่างหนึ่งมันรักโดยเฉพาะเจาะจง อย่างหนึ่งมันรักโดยเฉพาะทั่วถึงกัน อย่างหนึ่งมันก็รักตัวของเรารักลูกของเรารักหลานของเรารักตระกูลของเรา ตระกูลอื่นจะเป็นไงก็ช่างไม่สนใจ เป็นต้นอันนี้ก็รักเหมือนกันรักในตระกูลของเราญาติของเราพี่น้องของเราแต่ว่ามันแคบเกินไป มันแคบความคิดเช่นนี้มันแคบ ก็เป็นเมตตาเหมือนกัน แต่เป็นเมตตาในพรหมวิหาร พระพุทธเจ้าต้องการอยากให้เป็นเมตตาอปมัญญา อปมัญญาโดยทั่วถึงกัน ใครจะมาจากทิศไหนก็ตามเถอะ จะเป็นยังไงมาก็ตามเถอะเรามีความเห็นพอใจเหมือนเหมือนกัน คนที่ห่างกับคนที่อยู่ใกล้กันก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้น มีความรักเสมอกันให้ความเห็นเสมอกันให้ความสุขเสมอกัน ตามมีตามได้อย่างนี้ อันนี้มันเรียกว่าความสงบโดยทั่วถึง เป็นอปมัญญาธรรม เป็นธรรมที่อยู่ในจิตสันดานของพวกเราทั้งหลาย ผู้รักษาชาวบ้าน พอมนุษย์เราทั้งหลายนั้น ถึงแม้จะเป็นอะไรก็ตามทีเถอะ ที่มาเกิดมาร่วมกันแล้ว คนอื่นเป็นทุกข์เราเป็นสุขเราก็เป็นสุขไปไม่ได้ อย่างคนนั้นเนี่ยมันเป็นทุกข์ไม่มีข้าวกินเรากินคนเดียว เอาถูกอยู่ด้วยเลยเดี๋ยวก็มาแบ่งเท่านั้น ก็มาแบ่งมาป้นเอาเท่านั้น นี่ให้สุขคนเดียวไม่ได้หรอก แต่ถึงแม้ว่าไม่ใช่ว่ามนุษย์สัตว์ก็เอาสิ เห็นไหมโยนข้าวให้สุนัขกินสิ โยนก้อนโตให้ตัวหนึ่งที่ตัวหนึ่งจะให้มันทีเลี้ยงก็วิ่งมากัดกันเท่านั้นแหละแย่งเพราะอะไรล่ะเพราะมันไม่ได้กินข้าวมันไม่ได้ส่วนแบ่ง นะ นี่นะ ถ้าให้ได้ส่วนแบ่งไอ้ตัวนั่นก้อนหนึ่งตัวนี้ก้อนหนึ่งก็ต่างคนต่างกินมันก็ไม่ทะเลาะกันกัน เนี่ย ไอ้คนเราก็เหมือนกันสัญชาตญาณมันก็เหมือนกันทั้งนั้น ไอ้คนหนึ่งกินสบายนอนสบาย อย่างนี้เป็นต้น จนไอ้คนที่มันจนมันก็ไม่ได้กิน ไม่รับส่วนแบ่งมันก็ไม่กิน ไม่ได้กินมันก็มองหน้าคนที่มีข้าวกิน มองไปมองมาก็นึกอยากจะกินข้าวเหมือนกัน อย่างนี้เมื่อความอยากเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็มาแย่งเราตอนนั้นแหละมันเกิดเป็นขี้ขโมยเป็นนั่นเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ไอ้คนเรามันก็ชอบจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราเป็นผู้ รักษาชาวบ้านให้ชาวบ้านของเราเจริญ เข้าไปในกลุ่มไหนให้เขา ยกมือไหว้ นั่นในผู้แต่ที่อาสาชาวบ้านมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เข้าที่ไหนก็อยู่เย็นเป็นสุข ถึงแม้ไม่มียาไม่มีอาหารให้ พูดแต่คุณยายเป็นยังไงคะ คุณตาเป็นยังไงสบายดีเลย อย่างเนี้ยมันก็สบายแล้วล่ะ สบายด้วยความดีใจ ไอ้พูดที่ มีคุณธรรมมันก็สบายใจ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเห็นพวกเราเข้าไปก็เป็นร่มโพร่มไทร ยังไม่ได้วางยาไม่ได้ให้อะไรเลยพูดเท่านั้นเนี่ยเข้าใจ ด้วยความเข้าใจนั่นได้ยินเสียงไพเราะสนอโส ใจมันก็สบาย พวกหมู่บ้าน รักษาชาวบ้านทั้งหลายคือให้ไปปลุกใจ ไปปลุกใจว่าพวกเราให้เป็นอันเดียวกัน พวกเราทำเป็นตัวอย่างของเด็กๆเป็นตัวอย่างของเด็กน้อย เป็นต้น อบรมให้ชาวบ้านรักษาบ้าน อบรมให้ชาวบ้านรักษาตัวเอง อบรมให้ชาวบ้านมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน ให้รู้จักแบ่งสรรปันส่วนกันพอสมควร ใครๆก็คิดอย่างนี้ ใครๆก็พยายามอย่างนี้ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว บ้านเมืองเรามันก็เจริญขึ้นเท่านั้น ไอ้ที่บ้านเมืองแล้วไม่เจริญทุกวันนี้เพราะอะไร นะ เพราะอะไรเพราะคนมีเมตตาไม่ทั่วถึง อาตมาเคยไปพบคนแก่ๆกลุ่มหนึ่ง แล้วก็มีเด็กที่ข้างๆบ้านมันดื้อ เนี่ยมันไปค้นที่นั้นเดี๋ยวมันมาค้นที่นี่นานๆมันก็มาทำให้บ้านเรา คนแก่ๆทั้งหลายนั้นเอาคนหนุ่มๆมารวมกันสอนลูกหลานก็เอ้ยจู พวกเด็กพวกหนุ่มทั้งหลายนั่นน่ะ ถ้าสูจะไปปล้น จะไปขโมย ก็ไปปล้นโน้นบ้านอื่นไปไกลบ้านเราโน่น ไปอำเภอเดชอุดมโน่นไปพิบูลโน่นอย่ามาปล้นอำเภอวารินเราเลย มีคนแก่สอนลูกหลาน ไปปล้นอำเภอพิบูล ไปปล้นอำเภอเดชนี่แหละอำเภอวารินอย่ามาปล้นเลย มันบ้านเรา ไอ้คนแก่นี่ก็สำคัญเหลือเกินนะ ผมนึกว่าคนแก่มันมีปัญญานะ ให้ไปปล้นบ้านอื่นบ้านเรายังมาปล้นเลยนี่ ไอ้คนแก่ก็เห็นแก่ตัวเต็มทีเลยนะ ถ้าหากว่า เราพากันอยู่อำเภอพิบูลนะ เด็กๆข้างบ้านน่ะมันดื้อเราจะบอกมันว่า ไปปล้นอำเภอวารินมันดีกว่าที่อย่ามาปล้นอำเภอเราเลยแล้วจะเป็นยังไงกันเนี่ย มันจะดีไหม เด็กๆข้างๆบ้านอำเภอเดชอุดม นะมันทำความวุ่นวายให้ชาวบ้าน แล้วเขาจะพูดเขาว่าเฮ้ยหนุ่มๆทั้งหลายนั่นน่ะอย่ามาวุ่นวายในบ้านนะเลย นู่น ไปอำเภอวารินนู่นดีกว่าอันนี้มันบ้านของเราจะมาทำเลย ถ้าทำอย่างนี้มันจะดีไหม นี่คนแก่นั้นนึกว่ามีปัญญาไอ้ความเป็นจริงมีปัญญา มีปัญญาตาม เขาก็มีปัญญาเหมือนกันแต่ปัญญาตาม ปัญญาที่มันใช้ไม่ได้อย่างนี้ไม่เป็นธรรมะ อย่างนี้ก็ไม่เป็นธรรมอย่างนี้เรียกว่าเมตตาก็เมตตาเจาะจงทั้งหลายเหล่านี้ พวกเราทั้งหลายนี่ก็เหมือนกันฉันนี้ ไอ้คนที่เกิดก่อนก็เฒ่าไปก่อนแก่ไปก่อนแล้วก็ตายไปก่อนพวกเรา ท่านก็หมดภาระแล้วนะ พวกเรานี่สิหนุ่มๆสาวๆเนี่ย จะทำยังไง เราจะเป็นคนที่ปกครองบ้านเมืองต่อไป จะรักษาประชาชนต่อไป ให้มีสันติสุขในบ้านในเมืองของเราทุกทั่วหน้ากันก็เป็นภาระของเรา ถ้าเราทำไม่ดีจะเป็นยังไง ไอ้ความไม่ดีมันจะไปไหนมันก็กลับมาอยู่กับเรานั่นแหละ เราไม่รู้จักภาษา เราไม่มีปัญญาเป็นต้นความโง่ก็วิ่งมาถึงเรา ไม่ถึงเราก็ถึงลูกเราไม่ถึงลูกก็ถึงหลานเราถึงเพื่อนเราถึงบ้านเรา เป็นต้น อย่าคิดอย่างนั้นฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะมีเมตตา ทุกๆคนทุกวันนี้อยู่ด้วยความเมตตา ไอ้ความมันที่จะวุ่นวายเกิดขึ้นมาทุกเวลานี้ก็เพราะธรรมะไม่มีในใจของคน คนเราถ้ามันไม่มีธรรมะก็เหมือนกันกับสัตว์ สัตว์ไม่มีธรรมะ นะเคยเห็นสุนัขไหม เอาข้าวก้อนหนึ่งให้โยนตัวนั้นกิน ตัวนี้ไม่กิน เห็นก็วิ่งไปเลยกระโดดกัดเลยทิ้ง เอาก้อนข้าวไปกินเปล่าๆนะ ไอ้ตัวนั้นก็ร้องเง้งเง้งเง้งไปเรื่อยๆไปเนี่ย นี่ มนุษย์เราคือมันกันฉันนั้นถ้าไม่มีธรรมะมีความอิจฉามีความพยาบาทกันมันก็อยู่อย่างสัตว์นั่นเอง ถ้าเรามีธรรมะบ้านเมืองเรามันก็เดือดร้อนลูกเราเกิดมามันจะสอนยาก นะเรามีลูกมันจะสอนยากเรามีหลานมันก็จะสอนยาก เรามีใครเรามีสามี มีครอบครัวเราก็สอนยาก พูดไปฟังกัน นี่เพราะอะไรก็ไม่มีธรรมะ แต่คนผู้ที่หลงไหลไปธรรมะนี่กินได้เลย นะ ไปวัดไปเถอะได้อะไรมาเนี่ยนะ ได้ธรรมะที่ไหนมาเอาธรรมะไปกินได้ไหม ไอ้ความเป็นจริงที่มันไม่ได้กินธรรมะมันจึงการเดือดร้อน ถ้าใครกินธรรมะได้มาเพื่อเป็นธรรมพูดมาไปเพื่อเป็นธรรมอะไรอะไรได้มาด้วยธรรมะ ได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอันนั้นสบายกรรมนั่นที่ทำถูกต้องอยู่แล้ว ภายหลังก็ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวาย นี่เดี๋ยวเรากินธรรมะกัน ถ้าเราไม่ได้กินธรรมะกันเนี่ยก็วุ่นกันแล้วนะทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ได้หยุดเป็นต้น นี่แหละบ้านเมืองของเราเป็นต้นที่จะอยู่เย็นเป็นสุขเพราะความสามัคคีกัน ถ้าความสามัคคีกันที่จะเกิดขึ้นเป็นต้นก็ทำงานตามหน้าที่ของเรา พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้มันถูกต้องลูกก็ทำตามหน้าที่ของลูกให้มันถูกต้อง ครูก็ทำตามหน้าที่ของครูให้มันถูกต้องนักเรียนก็ทำตามหน้าที่ของนักเรียนให้มันถูกต้อง พวกเราก็เหมือนกันฉันนั้น เป็นผู้อาสาหมู่บ้าน จะมีข้อกฎระเบียบเป็นอย่างไร อันนั้นก็ให้ค่อยๆคำนึงถึงว่าเราต้องทำงานตามหน้าที่ของเรา ว่ามันจะดีว่ามันจะชั่วอะไรก็ช่างมันทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ ท่านไม่พูดอย่างนี้แล้วก็พูดอย่างนี้ทำมันตรงไปตรงมา ตามหน้าที่ของเราแต่นั้น อย่างนั้นถ้าพวกเราไม่สามัคคีกัน ก็อิจฉากันก็พยาบาทกันทะเลาะกันให้เด็กๆมันเห็น เด็กก็ไปสอนเด็กๆให้มีความสามัคคีกัน ตัวพวกเราก็สามัคคีกันไม่ได้ สอนเด็กให้มาขยันแต่ตัวเรามาเกียจที่เกียจค้าน เด็กมันจะอะไรไหม นี่ว่าเรามันเป็นครูคน เราเป็นครูคนจะต้องสอนตนให้มันเป็นครูคน เป็นครูคนจิตใจให้มันสูงกว่านักเรียนนักศึกษาทั้งหลาย เป็นต้น เหมือนกับพ่อแม่คนนั่นแหละ เราเป็นพ่อเป็นแม่คนจิตใจก็ให้สูงกว่าเด็กๆคือลูกหลานของเราอย่างนั้น จึงปกครองลูกหลานของเราได้เขาจึงกลัวแล้วก็จึงมีอำนาจ พูดตรงไปตรงมามีวาทะอันอ่อนหวาน เป็นต้นมีวาทะอันศักดิ์สิทธิ์มีความรู้สึกนึกคิด เหนือมนุษย์ทั้งหลายเป็นต้น แล้วก็มีธรรมะประจำใจอยู่เสมอ อันนี้เป็นธรรมะที่ เราทั้งหลายควรจะพิจารณา ที่อาสาหมู่บ้านบางทีก็จะไปบ้านโน่นบางทีก็จะไปบ้านนี่สารพัดบ้านที่จะต้องไปกัน ก็อย่าเพิ่งไปถือเลย ไปถึงบ้านที่เราไม่รู้ภาษาของเขา ไม่รู้สมมุติของเขาไม่รู้บัญญัติของเขา เราจะไปถือตัวในที่นั้น อันนี้ถ้าเราไปถือตัวที่มันไม่รู้จักภาษากันก็ลำบากเหมือนกัน ท่านอาจารย์มั่นโพธิทัตโต ก่อนท่านเป็นพระกรรมฐานไปปฏิบัติที่โน่นภูเขา ทางกะเหรี่ยงนั่นน่ะปกโซ่ ท่านก็ไปนั่งอยู่เขาก็เดินมากัน มาถามท่านว่ามึงมาแต่ไหนนี่ กูมาแต่โน้น มึงกินข้าวแล้วบ่ กูกินแล้วล่ะ เขาดีกว่ามึงกูกูนะมันดีที่สุดแล้ว เราไม่รู้เรื่องก็โกรธสิ เขาถามว่ามึงมาแต่ไหนเลยไม่อยากจะพูดแล้วคอแข็ง ท่านอาจารย์มั่นท่านเขาถามมึงมาแต่ไหนกูมาแต่โน้น มึงกินข้าวแล้วบอกกูกินแล้วเลยสบายไปเลยนะ นี่เรียกว่าท่านรู้จักคน เราไม่รู้จักคนภาษาเขาถือว่ามึงกูกูมันดีที่สุดแล้ว ถ้าเราไม่เคยได้ยินเป็นต้นเราก็ไม่ฉลาดในคำพูดอันนั้นก็โกรธในเขาเกลียดในเขา เสียประโยชน์เปล่า ดังนี้เป็นต้น ดังนี้เราเป็นผู้รักษาหมู่บ้านก็เรียกว่าหมู่บ้านนั้นได้อาศัยเรา ทางความรู้สึกนึกคิดอะไรทุกประการนั้นเป็นต้น นั่นขอพวกกุลบุตรลูกหลานทั้งหลาย ซึ่งถูกให้เป็นเจ้าหน้าที่ เช่นนี้เป็นต้นตามทางการ ขอจงประการประพฤติปฏิบัติด้วยน้ำใสใจจริง ปลอบจิตใจ ผู้ใหญ่และเด็กๆทั้งหลายเป็นต้น ให้เข้ามาสู่ในศีลธรรมด้วยกันทั้งนั้น ทุกวันนี้มันเสียไปแล้ว เสียไปสักครึ่งหนึ่ง เสียไปจนกลัวที่ว่า เราจึงพากันรู้สึกเป็นบางแห่งแต่แล้วว่ามันเดือดร้อนเพราะอะไร เนี่ย คือศีลธรรมนั่น มันค่อยๆเสื่อมไปจากมนุษย์ทั้งหลายเราก็ค่อยไม่รู้กันยิ่งสนุกสนานกันอยู่เรื่อยๆเป็นต้น สมัยนี้มันเสื่อมไปทุกทีทุกทีเมื่อมันเสื่อมเข้าไปแล้วเข้าไปความเดือดร้อนเกิดขึ้นมาโวยวายขึ้นทีหลังแก้ไขไม่ค่อยจะทันคนนี้เป็นยังไงคนโน้นวุ่นวาย ยังดีเฉพาะแต่ว่าบุคคลที่มีสติปัญญารู้สึกตัวอยู่เสมอว่าอันนั้นมันผิด อันนั้นมันไม่ค่อยดีเขาไม่ทำด้วยทำก็ทำเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆอย่างนี้ เป็นต้นไม่ให้มากแต่เขา นั่นเพราะว่า เรา จะเป็นผู้อบรมชาวบ้านทั้งหลายก็ดี อยู่ในนอกก็ดีอยู่ข้างในก็ดี มีข้อประพฤติปฏิบัติให้ดีได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่ายังหนุ่มๆก็ปฏิบัติได้ อย่าเพิ่งไปทิ้งให้คนแก่เลย โดยมากไอ้ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดี หนุ่มๆสาวๆเคยพูดว่าแก่ซะก่อนที่จะเข้าวัดกัน เดี๋ยวนี้ยังเข้าไม่ได้หรอกมันแก่ซะก่อน แต่ที่ไอ้คนแก่ทั้งนั้นแหละ ไม่รู้ว่าคนแก่มันดีที่ตรงไหนเห็นไหม บ้านเรามีคนแก่ๆไหม เดินแข่งกันเราทันเราไหมสู้เราได้ไหม คนแก่ฟันหลุดแต่ไม่ดี หูก็ไม่ได้ยินตาไม่สว่างแล้ว ลุกขึ้นก็โอย นั่งลงก็โอย เมื่อเราเป็นหนุ่มๆแก่ซะก่อนเถอะ นึกว่าแก่มันจะมีกำลังมากๆนั่นแหละ นี่เราจะไปคิดเช่นนั้นที่ ไอ้ความดีความชั่วทั้งหลายเรามีชีวิตอยู่เรารีบทำสิ อะไรความชั่วเราไม่ทำมันขึ้นนะอดีตอันนี้มีความดีแล้วพยายามเท่านั้น ไม่ใช่จะไปทำอะไรไอ้คนหนุ่มนี้มันทำได้เลย เราไปทิ้งไอ้คนแก่จะเห็นคนแก่ไหม คนแก่พวกบ้านเราเป็นไง ลุกขึ้นทีโอ้ย นั่งลงทีโอ้ย ไม่รู้ว่าเป็นไง ขนาดนั้นเรายังดับหูดับตาว่าให้มันแก่แต่ก่อนจึงจะเข้าวัด นั่นมันก็เห็นกันเดี๋ยวนี้ นั่งก็ไม่ทนฟังก็ไม่ถนัดวุ่นวาย อย่าให้มันแก่ที่เราทำของเราไปเรื่อยๆแก่นั่นมันก็หนุ่มแต่ก่อนมันถึงแก่เห็นไหม ไม่ใช่ว่ามันแก่แล้วมันหนุ่มนะมันหนุ่มแล้วมันก็แก่นะไอ้ความเป็นจริงมันแก่มาแต่โน้นไอ้พอเรารู้สึกว่าเราหนุ่มไหม เรามันแก่มาเกิดวันนั้นมันก็แก่มาวันนั้นแต่ก่อนมันอยู่ในท้องของแม่เห็นไหม มันก็โตขึ้นมาโตขึ้นมามันแก่ขึ้นนะเนี่ย แล้วก็ออกมา แล้วก็คลอดออกมามันแก่ถ้ามันไม่แก่มันไม่ออกมาหรอก อยู่ในท้องนั่นแหละ มันออกมาแล้วก็โตขึ้นมาทีละน้อยแต่น้อยมันแก่ถ้าไม่แก่มันไม่โตถึงขนาดนี้หรอก อะไรนะ มาถึงบัดนี้รู้ภาวะเดียงสาเหล่านี้เป็นต้นก็เรียกว่ามันแก่มาแล้วแต่เรายังไม่เคยเห็นว่าเราแก่ แก่ไม่รู้สึกตัวถ้าไม่แก่มันไม่โตขนาดนี้หรอก ให้เข้าใจว่าบัดนี้เราแก่แล้วจะต้องมีหลักธรรมะประพฤติปฏิบัติดี ไอตอนที่สุดท้ายมานานๆไปคุณงามความดีเราได้ สร้างคุณงามความดีไว้ไม่เฉพาะตั้งแต่วันนี้ หนุ่มๆนี้ไป ภายหลังมันก็สบาย ทำกรรมดีไว้ภายหลังไม่เดือดร้อนกรรมนั้นมันก็ดี ทำกรรมอะไรที่ไม่ดีภายหลังก็มันเดือดร้อนกรรมนั่นก็ไม่ดีแล้วให้เราเข้าใจอย่างนี้ ไม่จะข้ออะไรทันไหมล่ะ อย่างนี้เลยเป็นต้นเราเป็นหนุ่มเป็นเด็กอย่างนี้ควรพิจารณาให้มันรอบคอบ เรื่องศีลธรรมที่เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องศีลธรรมเป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่ใช่ไม่ถูกต้องทั้งนั้น คนจนก็ปฏิบัติได้คนรวยปฏิบัติได้ใครก็ปฏิบัติได้ในทางที่มันดีนะ ฉะนั้นความดีนี่แหละ เป็น กระดูกสันหลังของมนุษย์ทั้งหลายชีวิตตั้งในบนฐานของความดีนั่นร่ำเรื่อประเสริฐมาก มนุษย์เรา มีความดีนะมันเหลืออยู่ อื่นไม่เหลือหรอก ไอ้ความดีนั่นน่ะแม้ว่าเราตายไปไอ้ความดีก็ยังตั้งอยู่ในโลก เห็นไหมนี่เป็นต้นไอ้ความดีนี้มันยังอยู่ ไอ้ความดีนี่นะมันไม่ตาย เมื่อเห็นรูปเมื่อเห็นอะไรเราเป็นต้นนึกถึงความดีแล้วก็สบายยังเป็นร่มโพร่มไทรตลอดกาลนาน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นคนคนหนึ่งกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทางการได้จัดให้เป็นคนพิเศษอันหนึ่งที่เรียกว่า อาสาหมู่บ้านรักษาหมู่บ้าน ให้หมู่บ้านทั้งหลายเราได้อาศัย เมื่อเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมาวิ่งไปหาแก้ไขในสมควร เป็นต้นให้สงบระงับให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขนับว่า เป็น ร่มโพร่มไทร ให้ชาวมนุษย์เราทั้งหลายเป็นต้นพึ่งพาอาศัยอยู่ตลอดกาลพอสมควร ฉะนั้นความดีนี่เนี่ยเมื่อเราจะตายไปแล้วเป็นต้นก็ยังมีอยู่ตลอดเวลาเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านนิพพานไปแล้วความดีของท่านก็ยังอยู่ นี่ในความดีมันยังอยู่อย่างนี้มันเหลืออยู่ ไอ้ความดีมันเป็นอย่างนี้คล้ายๆกับเราบริโภคข้าววันนี้เนี่ย บริโภคไปหมดแล้วแต่ความอิ่มยังเหลืออยู่นะ มันยังมีอยู่แต่ข้าวมันหมดแล้วแต่ความอิ่มมันยังเหลืออยู่เนี่ย แต่เราก็เหมือนกันฉันนั้นเมื่อเลิกจากโลกนี้ไปแล้วความดีเราเหลืออยู่เป็นต้น เพื่อให้อาศัยคุณบุตรลูกหลานเราเดินต่อไปตรงนั้น นะฉะนั้นบัดนี้ก็เป็นเวลาอันที่จะ บรรยายธรรมะมาให้ฟังพอสมควร ต่างคนต่างเคารพต่างคนต่างคารวะ ใครมีหน้าที่อะไรทำอะไรก็ทำตามหน้าที่อันนั้นก็ไม่มีเรื่องอะไรตรงนั้น ฉะนั้นขอพวก โอ้นนี้ที่ เป็นอาสาหมู่บ้านทั้งหลายนั้นหมู่บ้านทั้งหมดนั้น เราจะเป็นผู้ที่อาสา เป็นผู้สงเคราะห์เป็นผู้ให้ความเห็นเป็นผู้ให้ความรู้เป็นผู้ที่ให้ความสบายอกสบายใจนั่นก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหลาย ใครมีปัญญามากใครมีความรู้มากใครมีความฉลาดมากนะ ยิ่งเกิดปัญญาอันดียิ่งเกิดผลมากอย่างนั้น การกระทำเช่นนี้เรียกว่าเป็นสุปฏิปันโนเหมือนกันเป็นผู้ปฏิบัติดี ไอ้ความดีนี่เนี่ยเป็นต้น เป็นศักดิ์ศรีของศักดิ์ศรีของพวกเราทั้งหลายที่เกิดมาในมนุษย์นี้ในมวลมนุษย์นี้ ดังนั้นของ จงพากันตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่การงานอันนี้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ตามที่ความต้องการของทางราชการ ให้เราเป็นผู้ อาสาหมู่บ้านอันนี้ ให้สมความมุ่งหวังของเจ้านายของเจ้าหน้าที่ทุกกลุ่มเป็นต้น บัดนี้ เมื่อ พวกท่านทั้งหลายได้โอกาสมารับฟังธรรมะก็จงเอาธรรมะอันนี้ไปปฏิบัติ วันนี้ไม่ใช่ฟังเทศเอาบุญ วันนี้ ฟังเทศให้เกิดความรู้สึก ให้รู้มันรู้จักบาปให้มันรู้จักบุญให้มันรู้จักผิดให้มันรู้จักถูก ให้มันรู้จักดีให้มันรู้จักชั่วรู้จักคุณค่าของธรรมะเป็นต้นจึงไปปฏิบัติได้ ในสมัยโบราณเราพอฟังเทศน์ปุ๊บเลยปนุกกระพบมือไหว้ยกเลย พระก็เทศไปคุยกันไปเรื่อยๆไม่รู้เรื่องพระเทศก็ไม่รู้เรื่อง ผลที่สุดพระจบแล้วก็สาธุนั่นเรียกว่าฟังเทศเอาบุญ ไม่ฟังเทศให้มีความเข้าใจเอาบุญอย่างนั้น บัดนี้เราฟังเทศให้เข้าใจ ให้เกิดปัญญาเมื่อเข้าใจเอาไปพิจารณา ประพฤติปฏิบัติให้มันเป็นการเป็นงานขึ้นไป ที่เราบรรยายมานี้ให้เป็นโอปนายกธรรม พวกเธอทั้งหลายจึงน้อมเข้าไปพินิจพิจารณา ประพฤติปฏิบัติตามหน้าที่ของตนของตนทุกๆคน ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองพวกท่านทั้งหลาย ที่น้อมจิตใจมาฟัง โอวาทธรรมะคำสอนในวัดของประพงวันนี้ จงให้มีความสุขกายสบายใจตลอดกาลนานเทอญ